สวัสดีค่ะ ลายนี้ใช้ pattern 4 แถวนะคะ ขึ้นห่วงด้วยห่วงที่หารด้วย2ลงตัวแล้วบวกเพิ่มอีก1ห่วงค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ แต่แถวที่1นี้เราเริ่มจากด้านหลังค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ แถวที่1แถวที่1นี่ให้ knit ทั้งแถวค่ะ แถวที่2นะคะ ขึ้นต้นด้วย knit 1ค่ะ pattern ซ้ำนะคะ ก็จะเป็น knit 1แต่ไม่ได้ knit ปกตินะคะ เป็น knit below knit ช่องข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ซ้ำด้วย knit 1เดี๋ยวดูชัดๆนะคะ เราเริ่ม pattern ซ้ำกันด้วย knit 1ช่องข้างใต้ โดยที่ไม่ได้ใช้เส้นนี้ นี่นะคะ เส้นนี้เราไม่เอา เราจะมาแหวกอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ของเส้นที่1ช่องนี้นะคะ knit 1ช่องข้างล่างนี้ knit below นะคะ แล้วก็ knit 1อันนี้ถือเป็น pattern ซ้ำนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปจนจบแถวค่ะ ก็ knit ช่องข้างล่าง นี้นะคะแหวกดู1ครั้ง แล้วก็ knit 1กางออกจะเห็นอย่างนี้นะคะ ก็เสียบเข้าไปที่ช่องนี้ knit 1นี่นะคะ แถวที่3นะคะ แถวที่3เหมือนแถวที่1คือ knit ทั้งแถวค่ะ แถวที่4ให้ขึ้นต้นด้วย knit 2ค่ะ จากนั้นให้ knit เหมือนเมื่อกี้แถวที่2นะคะ ก็คือ knit ช่องข้างใต้นี้นะคะ ช่องใต้เส้นปกติ1ครั้ง ตามด้วย pattern ซ้ำ pattern ซ้ำเหมือนแถวที่2ค่ะ ก็แต่สลับกันนะคะ ให้เอา knit 1มาไว้ข้างหน้า pattern ซ้ำก็คือ knit 1แล้วก็ knit ช่องข้างล่างนี้นะคะ เหมือนเดิมนี่อีก1 pattern ซ้ำก็คือ2ตัวนี้นะคะ คือ knit 1แล้วก็ knit one below ตรงนี้นะคะ knit ช่องข้างล่าง ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ เหลือห่วงสุดท้ายนะคะให้ถักนิดหนึ่งค่ะ โอเค pattern นี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดจำ pattern ไม่ได้ก็ให้ดูไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์น้าเต้ยนะคะก็แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ